โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมบอยจากช่อง BOY FF วันนี้จะมาสอนใช้ปีกนะครับ ปีกบินเนี่ย จะเป็นยังไง ไปเข้าสู่ intro เลยครับทุกคน เดี๋ยวดีโก้ ไปเลย ไปชุ เนี่ยครับอันดับแรกให้เรากดเดินลงไปนะครับ แล้วก็กดกระโดด มันจะเป็นการกางปีกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ ปึ๊บเนี่ยนะครับ กดกระโดดมันจะเป็นการกางปีกนะครับ แล้วผมจะบอกเลยวิธีอะไรวะ วิธีใช้พุ กดค้าง ถือพุแล้วกดค้างจะเป็นการบินนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ กดค้างไปเรื่อยกดค้างไปเรื่อยๆ เราก็สามารถควบคุมทิศทางมันได้ นี่ ก็ล่อนไป ไปจอดที่ต้นไม้ ฟิว เดี๋ยวผมขึ้นที่สูงให้ดูแล้วกัน กระโดดแล้วก็กดพุฟิว ง่ายเกิน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ บาย